เพื่อนๆก็พบกับพี่ทิพย์อีกเช่นเคยนะคะ ก็ทำเสร็จแล้วก็ต้องมากินเนาะ <laughs> กินก็ ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดู กับข้าวพี่ทิพย์นะคะไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าเนาะ แสงไฟก็คือติดไฟข้างนอกเขา อะไรนะเขาทำซ่อมบ้านซ่อมอะไรอ่ะพี่ทิพย์ก็ เสียงดังนะคะเมื่อวานนี้ก็เสียงข้าวจืดจืดจืด วันนี้ก็เลยมาค่ะมาทานด้วยกัน นี่แกงแคสไตล์พี่ทิพย์นะคะแกง ผักรวมอ่ะ หรือจะเป็น ทางภาคกลางเขาจะเรียกแกงป่า แต่ที่ไม่เหมือนแกงป่าตรงที่มันไม่ได้ใส่ กะเพรากับโหระพานะคะ แต่ทางบ้านเขาเรียกแกงแคนะคะแกงแบบนี้ แกงแคปลา แกงแคป่าแกงแคหมู แกงแคไก่แกงแคกบนี่นะแกงแคเขียดอะไรอย่างที่เนาะ ก็คนเหนือ แต่ว่ามันเป็น น้ำพริกตีดัดแปลงนะเจ้าเอาน้ำพริกคั่วกลิ้งของภาคใต้นะคะภาคใต้เป็นน้ำพริกคั่วกลิ้งกะ มันเอามาเนี่ย กับข้าวรสชาติมันจะ เหมือนกับตามบ้านนะเจ้า ก็ ที่ใช้น้ำพริกแกงคั่วกลิ้งก็เพราะว่ารสชาติของ ทางบ้าน มันจะ คล้ายกันมากเหมือนกันมากที่กับภาคใต้คือชอบใส่ อะไรนะขมิ้น เยอะแล้วก็กระชาย นะคะ บ้านพี่ทิพย์เนาะ ไม่ใช่บ้านคนอื่น ส่วนท้องถิ่นอื่นก็อาจจะแตกต่างกันไป มากินข้าวนำกันนะคะพี่น้องทางภาคอีสานเนาะ มากินข้าวกับพี่ทิพย์เนาะ อันพี่ทิพย์ก็ เป็นคนเหนือแต่ว่า มักเว้าภาษาอีสานนะครับ ที่จริงเราเฮ็ดคลิปก็อยากสิเว้าแต่ภาษาอีสานนะจ๊ะ เพราะว่ามันถนัดนะครับมันถนัดมันเป็นความเคยชินและความ ชื่นชอบส่วนโตนะคะ ที่ว่ามักคักภาษาอีสานมีหมู่มีเพื่อนมีฝูงเป็นคนอีสานนะคะคนหนองคายคนอุดรขอนแก่นจังซี่นะ ก็เลยว่า ในภาษาอีสานมาเต็มๆอยู่นำกัน15 ปีนี่ก็ คุยเป็นภาษาอีสานหมดเนาะ ก็เว้าอย่างไรมากินนำกันนะจ้า แซ่บคักพี่น้อง รสชาติมันพอดีกลมกล่อมหลายแต่ว่า อัน เฮ็ดกับข้าวมื้อนี้หลายค่ะ หลายแฮง กินบ่หมดนะคะก็สิใส่ตู้เย็นไว้ ใส่ตู้เย็นไว้กินมื้อใหม่ หมู่บ่มาหานะคะหมู่มาหาก็ มีคนคอยกินอยู่หรอก หมู่เขาก็เราบ่ว่าง หมู่เฮ็ดเดียวกันก็ว่า กินไปจ่มไปเนาะว่าซั่นเจ้า กินไปจ่มไปปาน อิหยังก็ ปานนั้น นายกสมัครเนาะ <laughs> เป็นความเคยชินเนาะคนเว้าหลายคนมักเว้ามักม่วนมัก เฮมักฮา แกงเนี่ยมันสิ อันแตกต่างจากแกง ป่าก็คือ รสชาติมันบ่เผ็ดร้อนนะคะรสชาติมันสิกลมกล่อมพอดีพอดี บ่ไปทางไหนเนาะ เป็นกลางนะคะ น้ำพริกแกงนี่เหมือนทางเหนือนะเหมือน แต่ถามว่าทางเหนือเขาจะเอาปลาอะไรมาแกงส่วนใหญ่เป็นปลากดนะคะปลากด น้ำจืดอะ ที่มันคล้ายๆปลาดุกแต่มัน ตัวเหลืองๆนะตัวสีทองๆนั่นอ่ะเขาจะเอามาแกงแบบนี้ บ้านพี่ทิพย์นี่ก็เขาแกงปลากด เขาจะไปย่างไฟ ใส่เกลือแล้วก็ย่างไฟก่อน แล้วก็มาแกะเอาแต่เนื้อมัน บางทีก็ใช้ปลา ทะเล ที่ตากแห้ง ปลาช่อนทะเล ปลาคังอะไรพวกนี้ แกง ก็จะอร่อย ผักนี่จะไม่แค่นี้นะคะผักนี่จะเป็นสิบสิบชนิดอะ ที่จะเอามาใส่ มี ใบพริก ไอ้ใบพริกไอ้นั่นที่ขี้หนูสวนอะยอดมันอะใบมันอะ ที่มันติดเม็ดเล็กๆลูกโดดนะ แล้วก็ มะแข่น ใส่มะแข่น ก็มีผักพื้นบ้านพวกดอกคงดอกแคแล้วก็ ตำลึงพวกนี้ ใบชะพู อันนี้ก็อยู่กรุงเทพก็จะไปหาให้มันครบแบบ ทางบ้านไม่ได้นะ ถ้าครบแบบทางบ้านนี่สุดยอดความอร่อยคือกินผักนะ มัน ถ้าเปรียบเทียบอาหารภาคกลางก็คล้ายๆกับต้มจับฉ่าย แต่ว่าจับฉ่ายเขาไม่ใส่พริกใช่ไหม แต่แกงแคทางเหนือที่เขากินกับข้าวเหนียว ส่วนใหญ่เขาจะกินกับข้าวเหนียวก็จะเป็นอาหารที่รสจัดต้องมีพริก ส่วนพวกแกงจืดนี่ไม่ค่อยนิยม จะทำกันก็เฉพาะมีงาน บุญงานบวชงานศพอะไรเงี้ย จะมีพวกแกงจืด ต้มวุ้นเส้นต้มอะไรต้มหยวกกล้วย